คว้ารางวัลมาเลยกับลูกกตัญญู
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเหมือนเราได้ไปรับรางวัลจากพระหัตถ์ของพระเทพด้วยอะไรเงี้ยใช่
ค่ะ อืม
ซึ่งหนูก็เหมือนแบบยี่สิบแปด ยี่สิบ จะสามสิบแล้วอ่ะ ก็ได้เหมือนได้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราเอาไปให้คุณแม่ดูไปอะไรเงี้ย เขาก็ดีใจเนาะ
อืม ตอนที่เรารู้ว่าเราแบบว่าได้รับเลือกเนี่ยตอนนั้นคือดีใจแค่ไหนคะ
ความรู้สึก moment เป็นไง
คือดีใจ เพราะว่าหนูเห็น list ชื่อไม่ห่างกันมีน้องลิซ่าด้วยอะไรเงี้ย ซึ่ง
เออ
วันนั้นก็คือเอ่อเหมือนได้เจอคุณแม่ของน้องด้วย แต่ก็ทุกคนก็ลุ้นว่าแบบว่า
จะมาไหม
น้องจะมาไหมอะไรเงี้ย
จะมาไหม
อาจจะด้วยความที่ติดติดงานหรือติดภารกิจอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เจอ
อืม
ก็แบบว่าดีใจที่มีเราอยู่หนึ่งในนั้น เพราะว่าเหมือนคัดจากทั่วประเทศเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมคือเราก็เตรียมท่าเต้น Rockstar ไปเต้นกับน้องเลยใช่ไหม
หนูบนไม่ได้นะ
สายคอนเทนต์ก็คือคิดไว้แล้ว
เตรียมวงไปด้วย
โอ
คิดไว้แล้วนะคอ้นเทนต์
ย
TikTok
เออ
อืมอยากเจอตัวจริง
มันเป็นกำลังใจยังไงบ้างหรือว่าในฐานะคนที่เป็นลูกกตัญญูของเราเงี้ยเราดูแลคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ย
หนูว่าคนที่ดีใจกว่าหนูคือแม่ เพราะว่าเขาก็จะแบบว่าเหมือนเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เรารู้กันในครอบครัวอยู่แล้วแหละ แต่ว่าวันนี้เหมือนทางคนทั่วไปเขาก็เหมือนแบบเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่มันไม่ได้ได้กันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเยอะ
เยอะเยอะค่ะ เขาก็ดีใจเพราะว่าเขาก็รอดูตอนหนูรอดูตอนถอนสายบัวตอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตอนรับรางวัลอะไรอย่างงี้ ใช่
อืม
เขาดีใจร้องไห้ค่ะ เห็นคลิปเห็นคลิปที่เราแบบว่ารับรางวัลเงี้ยเขาก็ร้องไห้
แม่ลอง
ช่วงนี้เซนซิทีฟด้วยอะไรเงี้ย อืมดีใจ
เออ
วันนั้นวันแม่ปีนี้ได้ให้อะไรนอกจากรางวัลที่เรา
ดีใจ
อืมเออ
รางวัลที่ที่จะให้คุณแม่ตอนนี้ก็คืออาจจะ delay วันแม่นิดนึง เพราะว่าจะต้องรอค่ะ
สั่งจากที่ไหนคะ
นี่
ใช่
หรือยังไง
เป็นการเป็นการ pre-order
เดี๋ยวเดินมาจากต่างประเทศ
ในประเทศ
เอาเนี่ยอ๋อสั่งทำ
ฮะ
ก็คือสร้างบ้านใหม่ให้แม
ทำหรือยังไงสร้างบ้านใหม่ให้แม่
เอ่ อ ซื้อรถ
ใช่ใช่ซื้อใหม่ซื้อใหม่
ซื้อบ้านใช่ไหม
รถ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 ให้แม่เลย
อ๋อ เมื่อกี้นึกว่าท่าก่ออิฐไงนึกว่าก่ออิฐ
ดีดีไม่บอกว่าทุเรียน
เออ เออ
ดีไม่บอกว่าปอกทุเรียน
ขับสูงสูงลูก
อ๋อขับสูง
รถจากต่างประเทศเลย
ไม่ไม่ค่ะรถ
อันนี้ก็คือเป็น
เอ่อรถธรรมดาเลยฮะ ที่ในไทยนี่แหละค่ะ
ก็คือเป็นให้คุณแม่ใช้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ว่าเหมือนรถที่ใช้อยู่ตอนนี้เหมือนมีค่อนข้างมีปัญหาอะไรเงี้ย ก็เลยกะว่าจะซื้อให้เขาใหม่เป็นเป็น
ทะเบียนสวยไหมจ๊ะ
อะไรนะคะ
ทะเบียนสวยไหม
ทะเบียนเท่าไหร่คะ
ยังยังไม่ได้ดูเรื่องทะเบียนเลยแม่ใช่
ยังไม่มี หนักไหมอะราคาเท่าไหร่สูง
ใช่ ไม่หนักไม่หนักค่ะ เน้นเน้นการใช้งานง่ายๆอะไรเงี้ยใช่เพราะเขาขับที่แบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
แล้วลูกแม่รู้ไหมว่าจะซื้อรถใหม่
เหมือนก็น่าจะรู้แหละ แต่ว่าเรายังไม่ได้แบบบอกเขา
อ๋อ
confirm ชัวร์ๆอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเราเราเราเลือกเองไม่ได้ให้คุณแม่แบบไปดูไปเลือก
ไม่ไม่
เรารู้เลย
เขาเขาเขาไม่ค่อยรู้อยู่แล้วด้วยค่ะ
เซอร์ไพรส์เลย
เรารู้ใจเขาว่าเขาชอบอะไรแบบไหน
เรื่อง รู้เลยแน่นอนค่ะ
เอออันนี้ปกติ spoil แค่ไหนคะอิงฟ้าในการดูแลแม่
หนูเหรอ
อืม
ก็ปกปกติทั่วไปเลยค่ะ ปกติทั่วไปก็เปิดอะไรเงี้ยเวลาเราไปหาเวลาเราเอ่อมอบอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอันนี้อยู่แล้วเพราะแม่หนูเขาก็เป็นคนเล่นโซเชียลอยู่แล้วด้วย
อ๋อ
อื
อืมอะไรเป็นแบบอย่างอยากให้แบบว่าแชร์หน่อยว่าการเป็นลูกที่ดีทำอะไรบ้างให้แม่
จริงๆไม่ไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะเหมือนก็ว่าเวลาเราทำอะไรก็คือบางทีหนูก็จะนึกถึงเขาตลอดยิ่งช่วงหลังๆที่พอเรามาเป็นอิงฟ้าในตอนนี้ก็แทบจะไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยส่วนมากก็
อืม
ยุ่งมากๆเราก็โทรหากันกินข้าวหรือยังนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาแบบเต็มที่เพราะก็ลำบากมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้เหมือนเขาอยากทำอะไรแล้วก็
อืม
support เขาให้เต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
แม่อยู่จังหวัดอะไร
สุพรรณค่ะ
สุพรรณเราได้เจอแม่สัปดาห์ละกี่ครั้งได้ได้ได้แบบมีไหม
โอ้เดือนหนึ่งก็ประมาณครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้เดือนละครั้ง
เดือน ใช่ไปหนูไปทีนึงก็จะแบบทำกับข้าวของโปรดเราไว้นะเดี๋ยวเราไปแล้วเราไปกินน้ำคลุกน้ำพริก
เวลากลับบ้านเหมือนได้ชาร์จแบตชีวิตใหม่
สุดๆค่ะคือสุดๆเพราะหลักๆเลยน่าจะเป็นที่เราได้กลับไปกินข้าวฝีมือแม่มากกว่า
อืมอืมเป็นสิ่งต้องกลับบ้านไปเจอ
ไปแบบ ก็จะสั่งเขาไว้ว่าเดี๋ยวเราให้เขาทำอันนี้ทำไว้แบบเป็นหม้อๆเลยเดี๋ยวเราเอากลับมากินที่กรุงเทพ
เมนูไหน เมนูไหนที่แบบว่าอยากกินมากฝีมือแม่ต้องเมนูนี้เลย
น้ำพริกกะปิค่ะ
แล้วเราอยากวางแผนแบบว่าให้แม่แบบมาอยู่กับเราที่กรุงเทพที่คุณ
อืมตอนแรก plan ไว้ค่ะแต่ว่าด้วยความที่เขาแบบค่อนข้างที่จะ มีโรคประจำตัวเยอะแล้วตอนนี้คือกรุงเทพไม่น่าจะตอบโจทย์เท่าไหร่ใช่
อืมอ่ะมาที่เรื่องหนึ่งแฟนคลับเหมาลง
เรื่องหนึ่งแฟนคลับโห
อ่
ทุ่ม
เออ
า
ทุ่มทุนสร้างมากเหมาโรงไปหลายรอบหลายโรงแล้วนะ
ก็เป็นสิ่งที่เขารอคอยกันนะคะคิดว่าผลงานอันนี้คือเราเริ่มถ่ายกันตั้งแต่ธันวามกราอะไรเงี้ยแล้วมันถึงเวลาแล้วที่เรารอคอยอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็รู้ว่าหนูก็เต็มที่มากๆมันจะมีคือจริงๆทั้งเราและและแฟนคลับก็คือจะจะติดกันมากเวลาออกงานเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่เราไปอยู่ที่แม่ฮ่องสอนที่ตราดประมาณแบบเดือนสองเดือนเงี้ยคือมันไม่ได้เจอกันเลยมันก็เลยมีความแบบ เหมือนเขาก็เหมือนที่หนูเหมือนลูกอะเนาะบางคนเขาก็แบบเป็นหม่ามีออนไลน์อะใช่คือแบบคิดถึง
มีรายงานไหมว่า วันเหมาวันนี้ไปแล้วนะคะโรงนี้
มีมีค่ะเขาเหมือนเขาเป็นการ
กี่
donate กันแบบตามด้อมต่างๆว่าอยากจะให้คนได้แบบบางคนเขาไม่มีงบจริงๆเหมือนว่าเอาทัวร์ donate แล้วก็มีมีการแจกว่าเอ้ยมีกิจกรรมให้เล่นนั่นนี่นู่นแล้วก็เป็นการโปรโมทไปด้วยอะไรเงี้ย
เหมาไปกี่โรงแล้วอิงฟ้าพอพอทราบไหม
น่าจะเยอะอยู่นะคะเยอะอยู่ค่ะหลายวันค่ะเหมือนเขาจะเฉลี่ยกันว่ามีวันที่ยี่สิบสอง
อืม
ยี่สิบสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไล่ๆกันไป
เออ แล้วตอนนี้เราเตรียมพร้อมในอย่างการรับตำแหน่ง มาแน่ๆก็คือน่าจะเป็นนางเอกร้อย
นางเอก
นางเอกร้อย
ล้าน
การันตี
ล้
คนใหม่
การันตี
าน
ชีวิต
แน่ๆเลยนะ
โอ้สาธุ
มาแน
การตี
ค่ะ
่
ต่ำ
แน่แน่แน่นอน
แน่
แน่นอน
ๆแน่ๆเออมายังไงเนาะเออ
แน่แน่ นางเอกห้าร้อยล้านไปเลย
มันเป้าหมาย
<laughs>
ๆขอให้เป็นอย่างนั้น
กับผลงานเรื่องนี้มันต้องใหญ่มากสำหรับอิงฟ้าแค่ไหนลูก
ใช่ เพราะคือทุกคนอะมันเหนื่อยมากๆอะแม่มันเหนื่อยมากๆจริงๆแล้วเราก็อยากให้ทีมงานอยากให้ผู้ใหญ่เขาได้แบบสมหวังในสิ่งที่เขาแบบตั้งเป้ากันเอาไว้หนูก็คิดว่าค่อยๆกระเถิบไปทีละร้อยละกัน
อืม อ่า
ไม่ไม่ ก็หวังว่าถ้ามันได้ on tour ทั่วโลกก็หวังไว้ถึงพันเหมือนกันค่ะ
นี
เออ
ถ้า
เป็น
่
ถ้าถ้ารวมแบบระดับโลกอะไรอย่างเงี้
ไงล่ะ
ต้องบนทุเรียนไหม
ยค่ะเพราะว่า
บนนะ
ไหม
บนไหม
ทางผู้ใหญ่เขาน่าจะบ่นกันไว้นะ
เอ
อ่ะเราไม่ร่วมเหรอร่วมอีกแรงหนึ่งไง
เออ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไอ้นี่โปรโมทเต็มที่ค่ะ
เพราะอิงฟ้าของมันน่าจะแบบน่าจะแรงกว่าเดิม
ใช
เออ
่
ก็
อิงฟ้าปลอม
ภาวนาทุกวันภาวนาทุกวันอะไรเงี้ยใช่
เออ
อิงฟ้าจริงๆปลาสวายแบบเป็นชื่อแฟนคลับเรามาจากไหนหรอหลายคนแบบ
อ๋อมันจะมีงานหลายๆงานที่เหมือนแบบว่าบางที พอเขาเห็นเรามาเขาจะวิ่งกรูกันมามันเหมือนแบบมันเหมือนปลา
เออ
มันเป็นขนมปัง
ที่ ที่เราโยนขนมปังแม่
เออเออ
inspire ตรงนั้น
ก็เลยเป็นปลาสวาย
เออเป็นปลาสวาย
อ๋อเหรอ
เขาเขาเป็นคนคิดกันเองด้วยนะเหมือนแบบว่าเหมือนเขาแซวกันเองว่า
เออ เป็นน้ำปลาสวาย
อีเวนต์นี้เหมือนเหมือนปลาสวายแบบที่เขาแบบเงี้ย
เออ
อ๋อเออ
ใช่ที่แบบ
แฟนคลับโอเคหรอ
โอเคค่ะก็ไม่น่ารักเขาเป็นคนแต่งเองใช่
เขาเป็นคนแต่งเองเนาะแล้วข้างใหม่เออ
ข้าวใหม่มาแล้วปลาสวายคางดำ
เออปลาสวายคางดำมันมายังไงอะคะ
เออ
หนูแซวเล่นแบบเขาไม่อยากเป็นไงหนูก็เลยแซวเล่นอะไรเงี้ย
เออแต่บางคนก็บอกว่าโอเคเป็นก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักเขาอยากให้เป็นอะไรเออ
แพร่ระบาดไวไง
เยอะด้วย
เออ
ผุดขึ้นอยู่เรื่อยๆผุดขึ้นอยู่เรื่อย
เออ
ก็คือแฟนคลับเราแพร่ระบาดไวโดนตกเขาดำไวไง
เยอะด้วย เออ
ปลาสวายคางดำถูกต้องอันเนี้ย
ก็น่ารักก็น่ารักก็ทุกคนก็จะงง งงอย่างเงี้ยอย่างบางทีแบบตอนที่เราไปคอนน้องนูนิวอย่างเงี้ยแฟนคลับเขาก็ชื่อแฟนคลับพี่ฟ้าเหรอคะปลาสวายก็มีแซวกันอะไรอย่างเงี้ยมันแปลกอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะดังนั้นอ้อนเหล่าปลาสวายเนี่ย
เออเหล่าปลาสวายหน่อยมาดู
ค่ะก็
เพื่อแบบได้ตกคางดำอันใหม่
หน่อย
ก็ฝากด้วยนะคะเรื่องนี้ก็ตั้งใจมากๆจริงๆทั้งพี่ฟ้าแล้วก็ทุกๆคนเป็นเรื่องแรกของของของหนูด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้มันไปได้ไกลที่สุดเท่าที่นักแสดงคนหนึ่งจะทำได้เงี้ยค่ะก็อยากให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคน support มามันไม่สูญเปล่าวันที่เขาแบบ support เราตั้งแต่เราเป็นอิงฟ้าตั้งแต่ยังไม่เป็นมิสแกรนด์จนมาถึงทุกวันนี้ที่ที่เป็นอิงฟ้าได้แบบหนูกล้าพูดเลยว่าเรื่องนี้จะต่อยอดให้กับเราทุกคนได้อย่างอย่างดีมากๆค่ะ
ปลาสวายมาดูกันเยอะๆนะ
ปลาสวายมาดูกันเยอะๆนะ
เออ อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นด้อมใหม่
ค่ะ
ยังไม่จบ
อ๋อ
โอ้
ชมชมก็มีส่วนหนึ่งแล้วก็แอบเห็นส่วนหนึ่งก็คือแบบเป็นหอยแครงอย่างเงี้ยคือแต่จริงๆหนูหนูไม่ได้แบบ <laughs> เพราะเวลาหนูไม่แต่งหน้าอะไรเงี้ย
เออ เออมามาจากไหน
หอยเข้าใจหาคำว่าหอยแครง
เออ
แต่จริงๆมันเป็นคำที่แบบเพื่อนหรืออะไรก็พูดเล่นกันเลยก็เลยไม่ได้รู้สึกซีเรียสอะไรแต่ว่าคือหนึ่งอย่างที่อยากเห็นอย่างหนูเป็นคนที่แบบว่าชั้นตาย เราทำมาเนอะมันก็แบบใหญ่อยู่แล้วแล้วก็ร้องเรื่องนี้คือเราร้องไห้ดราม่าค่อนข้างเยอะวันที่ถ่ายแล้วก็ตาบวมตาปิดตาปูดกันไปหมดแต่ว่าเพื่อความสมบูรณ์อะเพื่อทำให้เห็นว่า มันดูมี story เรื่องราวอะไรอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้ห่วงไม่ที่ไม่ได้ห่วงสวยเพราะเรารู้สึกว่าหนูอยากขายความสามารถให้ได้มากที่สุดให้คนจำเราว่า ยิ่งเขารู้สึกว่ามันดูแบบเป็นหมูมากเท่าไหร่คือคนเขาคงเห็นหนูในเวลาเราแต่งตัว part นางงามอะไรอย่างเงี้ยแต่งหน้าเยอะแล้วแต่ใน part อย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นอีกมุมนึงที่อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะว่าว่าเราตั้งใจจริง
เสีย self ไหมตาหอยแครง
ๆไม่ไม่
อืม
ไม่บางทีพี่เลี้ยงพี่อะไรก็
โอ้
หิวว่าตื่นเช้ามาแล้วอยากกินหอยแครงอะไรเงี้ยมันก็
ก็เลยแซว
ก็มองหนูก็มองเป็นแบบ อันนี้ไปเพราะว่าตานี้แหละที่ทำให้หนูมีทุกวันนี้แหละ
ๆเออ
จบ